ครับไอ้
มีนัดไปนัดไปอะบ่ายสอง
เกียร์เปล่าครับ
ยังไง
ว่านรถรถยังครับพี่ยังนี่คันนี้
ว่าสิมารี
รีไหมครับ
แม่นแล้วก็สิมาถามหลายอย่างอยู่อ้ายเพราะว่าสิเฮ็ดหลายอย่างอยู่
อืม คือผมถามหน่อยรถนี้เป็นเป็นตัวหนึ่งจุดเก่าตัวปีเก่าป่ะครับหรือว่าเป็นของ
เป็น
ยูหะ
เอ่อมันเป็นสองพันยี่สิบสี่อะปลายปี
อ่ะเดี๋ยวผมขอมือเครื่องหน่อยแป๊บนึงเพราะว่าถ้าเป็นยูโรหามันจะอีกราคาหนึ่งนะครับ โอ้ ธรรมดาธรรมดา อืมอ่า remap นี่อาจจะเป็นแบบไหนครับ
ใช้งานไปได้ครับ
ใช้งานป่ะครับ
มันมีแบบใดแหน่
ก็จะมีชุดปูพวกกวงไถล่าง แล้วก็เสือเพราะว่าอาจใส่เสื้อโบแตงมาแล้วกับปองนี่อาจสิบ่ได้ใส่
อืม
แม่นครับกับสิมีตัว พวกวัตถุกระติดมาแล้วเอ่อสี่พันเก้าร้อยครับสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ
ผมว่าผมว่าจะแก้วาล์วนำ
โอ้สีเกียร์เบ้านำ
แม่นแล้วก็ วัดพุทธนี่เปลี่ยนใหม่ได้บ่อ้าย
เอ่อวัดวูดนี่บ่ครับเปลี่ยนใหม่ได้บ่อ่า
แม่น แม่นครับไอ้
เนี่ยไอ้ไอ้เข้ามาในครับมันหอน <laughs> เข้ามาในก็ได้หอน คือ คือใหญ่ไอ้ทักมาหาเพิ่นก็จะมีเกียร์เบ้า remap ติครับอืม
แม่น ที่แบบว่าเพราะว่า map มาแล้วอ้ายแต่ว่าของเขาเป็นโยนไฟแหมผมก็เลยสิย้ายค่าย
โอ้
มันแบบว่ามันรถอาการมันกระตุกแหม ขี่แบบ
คือเห็นบ่ สวัสดีครับโยผมนะครับจังเริ่มร้านนัดอะไหล่ซิ่งวันนี้มีหนึ่งจุดเก้านะครับปีสองพันยี่สิบสี่มา remap นะครับ remap อุ อี จี อาร์ นะครับ ถ่ายล่างนะครับก็อากาศนะครับชุดโปนะครับอุ อี จี เอ้ย อุ อี จี อาร์ บอกไปเนาะ อืม แล้วมีเสียร้านนะครับแก้ใหม่ ทำการลืมนะครับเปิดกระปุกไฟก่อนนี่ นะครับถึงขั้นตอนการอัดไฟนะครับ นี่ขั้นตอนการอัดไฟ นะครับไปรอกับลูกค้านะครับ พี จี อาร์ กับ อุ บี ที แล้วนะครับดำๆมีหอทอหนามบนนะครับใส่ทอหนามบนสีดำไปนำนะครับ อ่า แล้วก็มีวัดบูทนะครับวัดบูท นะครับวัดบูทนะครับพร้อมค้านะครับงามๆเลยหาทองนะครับทองเข้มดำปึ๊บ อันนี้ลูกค้ามาแต่ทางอื่นนะครับงานขายนะครับ
แต่ว่ามันก็ ต่างจากเก่าหลายอยู่อ้าย
อืม
ปกตินี่ผมสิขี่จั่งซี้
ครับ
เดาเลยเดะเดาจั่ง
อืมเดาจังสีเลย
แม่นนะ
คันเร่งเพราะว่าคันเร่งเร็วโหดผมว่า
แบบ นะ
คันเร่งแล้วก็เขาเร็วโหด มือยังน้อยรถติด
วันศุกร์อะเรากลับบ้าน
เราสู้กลับบ้าน
แม่น ผมก็เฮ็ดถึงมื้อแต่ว่า
บ่เป็นยังไง
เวลาผมออกเนาะเกียร์สองมันหายเดะอ้ายแบบมันนิ่งกว่าเก่าแหมปกตินี่เกียร์สั่นแบบ
ครับ อืมอืมครับ
อีหลีอ้าย แต่ว่า แบบมันเปลี่ยนจากจากเก่าหลายอ้าย
ครับ
เพราะว่าปกติเหยียบออกแนวนี้บ่ได้เลย
อืม
ต้องแบบ หัวสัก
หัวซักเลย
แม่น
ครับผมโอ้นะครับหลังจากไปลองกับลูกค้านะครับเดี๋ยวจะมาฟังรีวิวลูกค้านะครับไปฟังในโดนแล้วบ่ทันตอนนี้นะครับต้องถามลูกค้า
อาจสิมาเบิ่งเทอร์โบนำก็ได้
ครับผม
บ่แน่
ไอ้ไปลองอาหารไปรู้สึกเป็นยังไงนะครับขอสอบถามหน่อย
โอเค โอเคกว่าเก่าหลายครับ
ดีกว่าเก่าเลย
แม่นครับ
ดีกว่ามาเลยมั้ครับ
แม่น
อ่าโอเคครับ บริยัดเยียดอ่าอ่านะครับใครสนใจนะครับ remap อ่า remap แกะบ้านครับร้านอะไหล่ซิ่งโทรสามสามสี่ศูนย์ห้าสองสามสองสองห้านะครับเป็นเฟซบุ๊กครับผมน่าจะได้สิ่งสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ